ควาย ตอนนี้ดำกับเผือกในเวที่เป็นควายยักษ์เทียบรุ่นรู้สึกว่าไม่แตกต่างกันเยอะเนาะพี่โต้งเนาะ
อืม
สวัสดีครับพี่โต้งสวัสดีครับพี่เต้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
แล้วก็ฝั่งข้างหลังครับคนจูงควายจะเป็นเจ้าของควายเลยก็คือ ทาง นายหัวเอ็กเนาะวันนี้ <laughs> ยกเครดิตให้วันนี้ก็จูงควายเข้าสนามในรูปแบบคำว่ายักษ์เผือกใน generation ของคำว่าฟันน้ำนมโอเค
ใช่ใช่
เรายังไม่จบหญ้าฟางน้ำแดดด้วยพันธุกรรมเกิดขึ้นเพราะอะไรวันนี้เดี๋ยวจะให้ทั้งปาดแล้วก็ทั้งผู้รู้แล้วก็พี่เลี้ยงที่วันนั้นน้องเกิดอยู่ที่คอกเป็นอะไรวันนี้เรามาพูดถึงพ่อพันธุ์ตัวนี้กันในรูปแบบคำว่าดาวรุ่งมาครับพี่โต้งครับมาพี่เต้ยครับ
อืม พัฒนาการเขาเร็วมากใหญ่มาก
ครับ
ก็คือวันนี้การันตีได้ว่า ในควายในควายเผือกฟันน้ำนมไม่มีใครใหญ่กว่าเขา
อืม
ในณที่แห่งนี้ เต้ยเขาจับทางถูก
อืม
เขาเลือกซื้อแม่ควาย แม่ควาย ตัวตัวดีๆ
อ่า
แล้ว
เลือกเลือกเลี้ยงน้อยๆครับผมเลือกเลี้ยงน้อยๆ
เล็กเลี้ยงน้อยแต่ว่าคุณภาพอย่างแม่บุญตา
เออ ครับ
แม่ฟ้าใสนี่คือให้ลูกเนี่ยเนี่ยลูกในท้องก็เนี่ยของผมจองแล้วเนี่ย <laughs> แต่เล่น
ถือว่า ถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่จับแม่ควายตัวดีๆหรือพ่อพันธุ์
ใช่
ที่พอจะจับได้นี่ก็เปลี่ยนมือก็ผ่านทางเฮียเตอร์อยู่บ่อยๆใช่ไหม
ใช่ เออ ใช่
ผมแล้วผมก็ซื้อไม่ไม่ได้ซื้อหลักล้านนะซื้อราคาหลักแสนซื้อไม่ได้แพงครับ
คือการดูควายออกบางทีมันก็ไม่ได้เป็นค่าตัวที่สูงใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับเราต้องดูให้เป็นดูให้ออกดูให้ขาดครับ
มานิ้วก้อยเลยเฮีย ให้หลานลาเข้าหาได้ไหม สัญญาทุกคนหลานลาจะไปชลบุรีต้องไปให้ถึงรอบนี้
ได้ครับได้ครับได้
เนาะ
ไปได้เลย
ต้องตา ลึกลึกแค่ไหนก็จะ
คืออยาก อยาก
ไป
ให้เฮีย
อยาก
ดูน้องเขาน้องเขาเป็นตัวเมียกระดูก
อืม
ผมว่า
ใหญ่กว่านี้
เหมือนตัวผู้เลยใหญ่กว่านี้อีก
เออ
คือเราอยากให้เกษตรกรได้ใช้จริงๆอะครับ
ครับ
พอเราก็มันก็เริ่มจะรีดน้ำเชื้อแล้วเพราะว่าเราแบบแม่มันใหญ่พ่อมันใหญ่
พี่เอ็กซ์ครับในเรื่องของโปรเจกต์ของเราสามอย่างที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างพี่เอ็กซ์
ชื่อหนึ่งหนึ่งสยามครับ น้ำเชื้อกำลังรีดครับ
ก็ตอนนี้ก็กำลัง
มันจะร้อยเจ็ดสิบนะเพราะว่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบ
ทำน้ำเชื้ออยู่นะครับน่าจะช่วง อีกประมาณสัก สามสี่เดือนนี่แหละ ก็น่าจะน่าจะเรียบร้อยแล้ว
ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริง คือวันนี้เราแพ้เขาเรื่องกระดูกโครงสร้างคือควายตัวนี้มันใหญ่และมันงามไอ้พวกนั้นคือมันเป็นควายยักษ์คือกระดูกแข้งขาเขา
อืม
คือควายยักษ์เขาจะดูมีเกณฑ์การตัดตัดสินอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ควายงามนี่วันถ้าถามว่างามอันนี้ผมบอกตัวนี้งาม
เออเป็นตัวจบครบแม็กคำว่างามเออใช่
ใช่
เพราะว่าการล่าสนามก็จะมีอยู่เห็นเรื่อยๆทุกคนน่าจะได้ตามเนาะ
คือเห็นเห็นเขาปั๊บเนี่ยคิดถึงแม่เขาตอนเด็กๆตอนสาวๆที่ผมจูงมาบวชแข่งกับเต้ยอ่ะ ฟ้าใสนี่เป็นลูก ผมว่าเป็นลูกยุคนั้นเป็นลูกแก้วฟ้าที่ มันสวยเลยใหญ่มากตัวหนึ่งคือ
เออ
ผมมีควายตัวนึงซึ่งซึ่งผมขายไปแล้วชื่อละอองดาว
ครับครับ
เขาจะแข่งคู่กันคือละอองดาวไม่เคยชนะฟ้าใสเลยฟ้าใสที่หนึ่งละอองดาวที่สอง
ไม่รู้นะหลาล่าก็รู้สึกว่ามโนภาพไม่ออก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสทุกคนขอให้ตามกับช่องหลาล่าไปเรื่อย จะให้เห็นถึงบางอ้อทุกหัวข้อที่พูดมา
อ่า
พี่โต้งไล่ต่อเลย
ยายมันอีกอยู่หนองหนองบัวลำพู
ใช่เพราะพี่โต้งเขาจะเห็นตลอดครับเห็น
เออ
เออ
แม่
ฟ้าใสนี่ผมไปซื้อกับอุ่นแม่เขาเนี่ย
เออ
ผมอ่ะ อุ่นเนี่ยชวนผมไปซื้อ
เออ
แม่เขาเนี่ย
ครับ
ทีนี้มาเลี้ยงพักหนึ่งก็เต้ยไปเห็น
แล้วแล้วเรียกยังไงครับ
เต้ยเขา เต้ยเขาอยากได้กับพี่น้องก็แบ่งกันอ่า
นี่ ไม่พี่เต้ยตอนนี้ยังทางใจยังไม่มา เอาไปเรื่อยๆขยี้บทเรื่อย
เออ ทีนี้พอ ฟ้าใสเลิกประกวดเนาะก็มาผสมก็ได้เจ้านี่มา
ๆเออ
ว่าตัวนี้ใหญ่เพราะว่า
อืม
ตอนคลอดเนี่ยเต้ยก็ก็ก็ส่งให้ดูนะอัปเดตอยู่เรื่อยนะ
อัปเดตอยู่เรื่อยครับผมก็อัปเดตอยู่เรื่อย
เออ
แต่ว่ามันใหญ่แต่ว่า
ครับ
วันที่ผมไปเจอที่นครนายกเนี่ยมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ขออายุยังน้อยไหม
ฮะ
ตอนนั้นยังน้อยเนอะสิบแปดเดือนเนอะรุ่นนั้น
ใช่ใช่แต่ว่า แค่ไม่ถึงปีพัฒนาการมันเร็วมากมันใหญ่มาก
พี่เอกไปเติมลมมาใช่ไหมเนี่ย เข้าปั๊มปตทไปเติมลมมา
คือพันธุกรรมดีแล้วน้ำเลี้ยงเขาดีต้องยอมรับว่าน้ำเลี้ยงฟาร์มเพเขาดีครับ
เออใช่
แล้วพันธุกรรมดีด้วย
ล่าสุดเพิ่งเพิ่งไปเห็นฟาร์มของพี่เอกมา
น้ำเลี้ยงดี
โอ้โห นึกว่านิรมิต แป๊บแป๊บคือแบบยิ่งใหญ่มาก ในการ breeder ตอนนั้นรู้สึกว่าจินตนาการคิดว่ามันจะมาขนาดนี้ไหมเพราะการมาตอนนี้คือมันมันเยอะ
เราก็คิดนะครับ เราก็คิดนะครับเพราะตอนนั้นปีใหม่ก็เพิ่งได้แกรนด์แชมป์มาแล้วเป็นควายงามแล้วของเรามีแม่พันธุ์ที่เบอร์ใหญ่
ในในเลเวล ครับ อืม
เราก็คิดว่าน่าจะเป็นใหญ่บวกงามครับ
อืม
แล้วมันก็ออกมาเป็นแบบที่ตอนนี้ก็ใฝ่ฝันก็คือพัฒนาควายเผือกให้เท่าควายดำอะเนาะ
อ่า
คือวันนี้ก็มันก็เห็นแล้วครับว่านะแบบที่หลานหลาเห็นว่า
ครับ ใช่
เทียบกับควายดำมันก็ไม่ได้เล็กกว่าแล้วครับ เนาะ
มันดีใจแล้วที่เราพัฒนามาให้ดำ
ใช่ครับ
หนึ่งสยาม
กับเผือกคู่ขี้สูสีกันแล้วนะ ในพศนี้
ก็คือควายควายยักษ์ เก้าตัวครับ
อ่า
ควายดำเนาะแต่ตัวนี้มันได้ที่สามอ่ะพี่
ใช่ เออ
<laughs> ครับ
นี่แหละความสุขที่เราได้เบ่งบานอ่ะนะ
ครับ
อุ้ย
นี่คนนี้เลยคนนี้พี่เข้ากล้องหน่อยครับเชิญหน่อย
แขก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แขกก็มา
วิจารณ์ตัวนี้หน่อยพี่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มาจากที่ไหน
ดูไบ
บินตรงมาจากดูไบลงเครื่อง
<laughs>
มา มาสัมภาษณ์ก่อน นี่คือหัวใจของคนรักควายเหมือนกัน นี่ก็คือจะเป็น
หอบเงินมาซื้อควายจากดูไบ
ผมเหมือน breeder ครับแล้วคนนี้เขาเหมือนเลี้ยงประกวด
เออ
ครับ
เออ
ผมกับพี่โตเหมือน breeder ไงเอ๊ะ
พอ พอปิดหน้าปิดตาแล้วจำไม่ได้
ได้โอ้คนนี้จำได้อยู่แล้ว
ได้อยู่ดี
เฮียเฮียหนุ่มนะ เฮียหนุ่มทุกคน
สวัสดีครับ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 
อ่ะแล้วล่ะขอไมค์กับพี่เอ็กซ์เดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์ส่งต่อ
วันวันก่อนยังเป็นคนไทยอยู่เลย
อืม
อ่ะ
วันก่อนแต่งแต่งชุดไทยอยู่เลย
เออ
วันนี้มาจากดูไบ
เอานะ ครับ ปิดคลิปแล้ว เฮียหนุ่มครับ ปิดคลิปเลย สนามงานนี้เป็นยังไงครับ ให้เครดิตความสุขพี่น้อง
อ่าสนามนี้ก็เป็นงานชาติงานชาตินะครับก็จะมีควายหลากหลายเข้ามาเราก็จะเห็นทั้งควายเผือกควายดำเนาะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันประกวดควายตัวเมียก่อนพรุ่งนี้จะเป็นตัวผู้
ครับ ครับ
นะครับวันนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศของการสับเปลี่ยนควายนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะ ประทับใจอยู่อย่างหนึ่งงานวันนี้
ครับ
คือมันเป็นงานชาติใครๆก็อยากจะมานะครับการเข้าอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าด้วยเดี๋ยวจะยกระดับมาตรฐานควายไทยนะให้ไปสู่ควายโลกนะครับ
อืม
แล้วก็พี่น้องอาจจะงานนี้อาจจะมีความแบบตะคุกตะขากหน่อยนะผู้จัดงานก็ฝากมาขออภัยด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้หลานๆนี่นะครับได้หัวใจคนรักควายทางนี่ก็ไม่อยู่ไกลๆนะเนี่ย
อ่า
อยู่ทางอุตรดิตถ์เลยนะนี่ก็ชลบุรี
ครับ ครับ
ทางอ่าพี่โต้งก็อยู่หนองคายใช่
มาจากทุกมุมของประเทศไทย
อืม
ใช่
ก็
ผมก็เพิ่งลงเครื่องมา
ควายทำให้เรามาเจอกันนะครับ
เครื่องสูบน้ำ
เออพี่เอ็กมาอ่าแอดแอดมินเห็นพี่เอ็กไหมเอาพี่เอ็กมาขยับมานิดนึงครับสำหรับนี่แหละต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะ
อ่า
<laughs> ครับ
ที่มาอยู่
ครับ
ขอบคุณ
ในคลิป
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับลาล่าครับไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนครับมีโอกาสคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับบ๊าย
คร
ครับ
บาย
ับบ๊ายบายครับ
พี่โต้งยิ้มเลยตัวให้หลาล่าก่อน
<laughs>
เฮียเต้ยไม่ค่อยยิ้มเลยเอายิ้มหน่อย
พี่เต้ยไม่ยิ้มโอ้เสือยิ้มยากอยู่แล้วลายนั้นน่ะ
เอายิ้มยิ้มยิ้มหน่อยหน่อยยิ้มหน่อยหน่อย บ๊ายบาย
ได้ครับ